สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพระแสงของแพ็กนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 27 ตุลานะคะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะเชิญได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอนัดค่ะ
ชื่อสีบวม
ค่ะมาจากใครโขนได้กันค่ะนี่
ลูกบ้าน
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
บ่าวแดง
บ่าวแดงหรือว่าโคลันดาแดงงามวันมีชัยนะคะบ่าวแดงอายุกี่ปีคะน้อง
ครับ 6 ปี
เป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วบ่าวแดง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งชนะได้มาครับ
กระบี่
ชนะที่กระบี่กี่นาทีตอนนั้น ประมาณ
นาทีละ
10 นาทีได้นะวิชาทางชนต้องเขาประเภทในคะนี้
โทรข้างครับ
ถอคางนักนะคะตัวนี้นะเดินวัววันกิโลได้ค่ะ
ฮัลโหล
5 โลไปกับเหลิมเบ้าเหลิมพ่นบางอย่าง
มาจีครับ
ยังเดินเท่าเดิมนะคะวัวกินยากินน้ำได้ดีไหมรอบนี้
ยินดีครับ
กินดีไหมเหลือกยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะรอบนี้
100% ครับ
เต็มร้อยเลยวัวซัดสมบูรณ์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของลูกคิดว่า
80
ประมาณ 80 อีก 20ถ้าแล้ววันชนนะค่ะให้ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
ฝากช่วยเป็นแรงเชียร์ให้กับ
ฟัก บ่าวแดง
โคลันดาเลยครับมันมีใช่ไหมคะ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะคะ ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคลันดาแดงงามวันมีชัยหรือบาวแดงพบกับโคข้าวงามวันมีชัยหรือทุ่งทองนะคะทำการชมเป็นคู่ที่2ในรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่220,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลแล้วขายกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ